กับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามนะครับรับชมทางช่องสีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่อยุธยานะครับเนี่ย มาส่งรถบัสนะครับวันนี้ อ่ะก็เลยถ่ายคลิปคันนี้นะครับ สมคิดแก้วสุขนะครับ ป๋าแกบอกว่าอยากปล่อยอยู่นะครับเนี่ยฮะ ดูครับสเตนเลสล้วนๆเลย ทั้งคันเลยนะครับผมดูลักษณะแต่ตรงกลางนี่น่าจะเป็นเหล็กนะครับเนี่ยที่ทาสีนะครับ ตรงสมคิดแก้ววิเชียรนะครับ นี่ฮะใครชอบรถโบราณนะครับ มินิบัสนะครับหกเมตรครับคันนี้ นี่ฮะเงาเงาเลย แต่สีนี่เหมือนเอามาทานะครับไม่เงานะครับ นี่ฮะ รถกระป๋องครับ <laughs> ดูครับแถวนี้ก็ติด กับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ดูท้ายก็ไม่ค่อยสวยครับนะฮะตี ตีใหม่ครับตอนนี้บุ้มบุ้มยังไงไม่รู้ นะฮะ ทาสีเอานะครับ สีไม่ค่อยสวยนะครับแต่ สเตนเลสก็ยังคงเงาวับเลยครับ ทั้งข้างล่างและข้างบนครับท้ายก็ไม่ค่อยสวยนะตรงนี้บิดบิดเบี้ยวๆหน่อยครับ นะช่วงล่าง เค เอ็ม ครับนะฮะเฟืองท้าย เค เอ็ม ครับยางใช้เป็นแปดสองห้านะครับ ขอบสิบหก เนี่ยข้างบนก็เป็นสเตนเลสนะครับข้างบน สเตนเลสล้วนๆเลยอันนี้ รถรุ่นเก่าๆนี้ ไม่แน่นะครับว่าอาจจะเป็นสเตนเลสแท้เลยนะครับ คันหน้าแคบครับคันหน้าเดิมๆนี่ฮะ คัดซีก็ไปแล้วครับ ลักษณะนี้น่าจะไปแล้ว นี่ฮะดูหน้าครับ ดูดูเลย ทำแต่งตะแกรงใหม่ นี่ฮะ แต่งหน้าตะแกรงใหม่ดูดูเลย ข้างบนก็ ดูฮะเอาไฟไปติดไฟหลังคาครับ ก็ดูคลาสสิกไปอีกแบบครับ นะฮะสามศูนย์ครับพระนครศรีอยุธยา มามาดูภายในครับรถวิ่งประจำนะครับเนี่ยวิ่งประจำเลย พอดีแกเปลี่ยน อยากเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นสิบเมตรที่ผมเอามาส่งนะครับคันนั้นนะ เดี๋ยวค่อยให้มาดูกันครับคันนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวมาดูภายในครับ นี่ โอ้โหมีที่วัดอุณหภูมิ ด้วยครับ เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ค่อยผุเท่าไหร่ครับ ดูพื้นครับ เนี่ย พื้นก็โอเคเบาะครับเบาะสองสองเลยนะครับตัวนี้ น่าจะหลายที่นั่งอยู่นะครับประมาณยี่สิบกว่าที่นั่งนะ เนี่ยดูลักษณะนะฮะ พัดลมก็มีแต่ฝั่งขวาครับ สามตัวครับพัดลม เนี่ยเบาะขาดหน่อยครับเบาะเบาะ เบาะสองสองอัดๆเลยคันนี้ เนี่ย ประตูฝั่งนี้ก็ขึ้นไม่ได้ครับ เนี่ย น่าจะเป็นรถเมล์เขียวนะครับคันนี้ รถเมล์เขียวแถวอนุสาวรีย์นะครับ เนี่ยฮะ นั่งได้เยอะนะวิ่งนักเรียนก็นั่งได้เยอะอยู่ผมว่า น่าจะยี่สิบ ที่นั่งอะตัวนี้ นะฮะ ข้างบนก็ พอดูได้ครับ ไปทำรถกาแฟนี่แจ๋วเลยสเตนเลสเงาๆหรือเอาไปแสดงหนังอย่างเงี้ย แต่มันเป็นหกเมตรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตรง ที่ครอบเครื่องนะครับ ดูครับ โอ้ตัวนี้น่าจะไปแสดงหนังได้เลยครับนี่เขาดูคอนโซลครับลูกเก่าโบราณกึกเลย ดูครับเรือนไมล์ อย่างเท่อะเนี่ยมี จี พี เอส ด้วย โอ้เป็นเบรกทิฟฟี่ด้วยครับ เนี่ยน่าจะเป็นฝานะ มาดู เครื่องโอ้โห
อ้าวจะไปขโมยอะไรรถผม
ยัดลงได้ไงอะเครื่อง หกดีสิบ
สวัสดีครับ
เท่าไหร่เนี่ยเอาสวัสดีครับผมป๋าสวัสดีครับนี่ครับป๋าเจ้าของรถมาแล้ว
<laughs>
นี่ฮะ รถยังมาไม่ถึงเลย
โอ้
เออเลยรีวิวคันนี้ก่อน
กลัวกลัวผมจะไอ้นี่ก่อนนะสิกลัวผมจะไปรับเด็กก่อนนะสิ
โอ้ผมกลัวไม่ทันอ่ะผมดูก่อน
ใช่เลย
เดี๋ยวก็ดูก่อนว่ามาถึงไหนแล้ว
ดูทิฟฟี่ยังอ่ะทิฟฟี่ดีอะไรดีเกียร์เกียร์ร้อยเก้าห้าป่ะพี่
ทะเบียนขาดกี่ปีเนี่ยครับป๋า
ยังไม่ขาดเลยทะเบียนทำมาไม่ใหม่
เอาไหนไม่ติดพรบข้างหน้า
ไม่ใช่ผมมาเรียกมาติดที่เกียร์การใต้ตำรวจ
อ๋อ
เนี่ย
โอ้เดี๋ยวครับดูมีกล้องด้วยครับกล้องหน้ารถด้วย
ใช่ไหมล่ะ หกสี่ทำมาแล้ว
เห็นไหม โอ้ผมชอบมากเลย
ผมนึกแล้วเดี๋ยวผมไปกินออกไปกินข้าวปุ๊บมันต้องมา <laughs> เอาในค้ำมาที่นั่นแหละครับนั่นแหละ
<laughs> ครับนี่เหรอ
ค้ำสูงหน่อยดิค้ำสูงหน่อย
นี่เหรอ
นั่นแหละโอเค
นี่ก็ได้อะ
ค้ำต่ำมาเดี๋ยวระวังร่วงนะ
โอ้ เป็นหกดีเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้เป็นหกดีเท่าไหร่ครับ
อะไรหกดีเท่าไหร่
เครื่องอ่ะ มี
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้มันก็
มีมีนาเล่มไหมล่ะ
หน้าเรียมอยู่บ้านนุ่น
โอ
ขอ้งว่าอยู่บ้านทะเบียนก็จะอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยว อ๋อไอถ่ายเอกสารไว้ไม่มีเหรอ
นี่นี่ไม่นี่กับบ้านอยู่ตรงนี้เองเวลานะผมก็เดินมา
อ๋อเครื่องแห้งดีเลย อ๋อ
ขับดีขับรับนักเรียนโรงเรียนนี่
เบรกทิฟฟี่ด้วยยัดลงได้ไงครับเนี่ย
ฮะ
ผมอยากรู้ว่ายัดลงได้ไงเก่งมากเลย
โอ้
รถอะ
นี่ไงเขาตัดยังไงก็ไม่รู้ช่างเขาเสือกเขาตัด
แต่คัสซีเนี่ยหักไปหมดแล้ว
เขาตัดหน้า
อืม
ปาดหน้าเขาตีอุ้ยอ้าว
อ๋อตอนนี้เป็นเกียร์ฮีโน่ครับ
เก้าห้าไหมร้อยเก้าห้าไหม
ครับผมน่าจะประมาณเนี้ย ตอนนี้เกียร์
เขาบอกร้อยเก้าห้าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องร้อยเก้าห้าหรือ
ไม่รู้อ่ะมันต้องดูอ่ะเพราะว่าเครื่องมิซูตระกูลมิซูตั้งแต่ หก ดี สิบสี่ หก ดี สิบห้า หกดีสิบหกอย่างเงี้ย
โอ้นี่มีแต่เครื่องจี พี เอส ทั้งนั้นเลย มีแต่สาม จี พี เอสทั้งนั้น
ตัวตัวนี้มีปั๊มลม
มีปั๊มลมปั๊ม power ในตัว
ถ้ามีปั๊มลม น่าจะเป็นอ่า สิบห้านะฮะถ้าสิบสี่น่าจะไม่มีปั๊มลม
ฮะ
โอ้ยัดลงได้ไงอ่ะเอาลองสตาร์ทเครื่องนะโฟ ไปไหนอ่ะ
น่าจะมีไอ
เหรอ
แน่นอนเครื่องมีไอนิด
ครับแต่ลงเล่มแล้วใช่ไหมครับอ่ะ
ๆลงเล่มเรียบร้อยผมขับมาตั้งหลายปีแล้ว
อ๋อ
ติดโดยไม่ต้องใช้ จี พี เอส นะ
โอ้วิ่งไม่ ขาดครึ่งเลยรถอ่ะ
ฮะ
วิ่งไม่เป็นตาขาดครึ่งเลย
วิ่งวิ่ง
ฮะ
จ้าเขาอยู่คนแถวโคราชนี่ นี่เขาอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยถูก
อ๋อมีอายหน่อยๆครับ
ย้ายแน่หน่อย
พอได้พอได้
แต่ไอเนี่ยไม่ค่อยดีพี่
อันไหนฮะ
ว่าจะเปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยไม่มีเวลาจะเปลี่ยน ไอ้ power แต่เวลาขับไปแล้วก็แล้วกันทำไมมันจะดันไปตื้อตื้อไปคล้ายๆไฟปั่นมันไม่ดี
อ๋อครับผม
ติดยาก
เบียดยากหา
ต้องลงร่องมันนั่นน่ะ
อ๋อ มีอายเครื่องหลวมหน่อยโอ้หลวมได้ไงเนี่ยเครื่อง
นะหลวมหน่อย
ยังไม่ดูนะครับแต่ป๋าแกบอกว่าหกดีสิบห้า โอ้ยัดลงได้ไงงงเลยผม ไปเดี๋ยวมารอ คุยราคาครับ นี่ฮะบ่ายสองแล้วจะบ่ายสองแล้ว ดับเลยครับป๋า
นะ
ดับเลยครับ คันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า แกจะเอา ถอนประกอบการคันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอามา เสียบคันที่ผมขายให้แกนะครับ โอ้คันนี้มันขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้ป่ะในรถคันนี้
ได้
ไปครับผม ก็เดี๋ยวไป ถ้าใครอยากดูคลิปตัวนั้นก็ลอง ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปที่ผมส่งรถให้ ป๋าแกนะครับคันมาจากนครพนมนะครับขับมานะครับ สภาพแบบนี้ยัง <laughs> ป๋ายังเอามาดูแลต่อนะครับ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงสีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ